ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DutyCatz นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับผม การใช้ CryptoTab นะ บนตัวสมาร์ทโฟนนะครับผม อันนี้ก็คือเราสามารถใช้ได้ทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับ แต่อันนี้ผมจะมาสอนสำหรับตัว Android ก่อนแล้วกันเนาะ ที่จริงก็จะคล้ายกันนะครับ โดยที่ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ ไปที่ Play Store กันก่อนเนาะ อันนี้ผม <laughs> หาแอปโหลดหน้าจออยู่ โอเค แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ คริปโต CryptoTab นะครับ ซึ่งตัวตัว CryptoTab เนี่ย มันจะมี สอง ตัวนะ ก็คือตัวธรรมดาตัวนี้ครับ ที่เป็นใช้งานฟรี สมมุติว่าเพื่อนๆล็อกอินเข้าไปครั้งแรกนะครับ อ่า มันจะต้องรอ หนึ่ง วันนะครับ มันถึงจะใช้งานได้นะ ไม่ใช่ว่าแอปมันใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องรอ หนึ่ง วันก่อนสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะ ในส่วนนี้นะครับ แต่อันนี้คือผม <laughs> ตอนนั้นคือผมโหลดมาแล้วผมไม่รู้เนาะว่ามันต้องรอหนึ่งวันใช่ไหมครับ มันถึงจะใช้งานได้ อ่ะโอเค ผมก็ไม่ได้มีให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะตรงนี้ แต่ทีนี้ อ่าในส่วนของตัวของผมของตัวผมแล้วกันเนาะ ผมใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ เป็น CryptoTab เป็นเบราว์เซอร์เป็นตัว Pro ก็คือเป็นเอาง่ายๆครับ เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ก็ได้เนาะ เข้ามาแล้ว เราอยากจะซื้อแอปที่มันเป็น อ่าผู้พัฒนาเดียวกันนะครับ ผมกดไปที่ตรงนี้ นะครับ กดไปที่ตรง ชื่อตรงนี้ครับ สีเขียวเห็นไหม ตรงนี้เนาะ อ่ะพอเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ ตัว มันก็จะมีตัวโปรตัวนี้นะครับ ผมจำผมไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้ว่ามันกี่บาทเนาะ ที่ที่ซื้อกัน แต่ตอนนั้นผมซื้อไปแล้ว <laughs> นะครับผม ก็ประมาณนี้ ทีนี้เวลาเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือ ก็จะเปิดเข้าไปเลย อันนี้คือผมโหลดมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็คือพอมันเข้ามาหน้านี้หน้าแรกนะครับ มันอาจจะไม่เป็นหน้านี้นะ มันอาจจะเป็นหน้าแบบอย่างอื่น อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นหน้านี้ก่อนใช่ไหมครับ อันดับแรกเลย เราไปตรงมุมซ้ายล่างนะครับผม เห็นเห็นรูปอ่าสี สีส้มๆข้างล่างไหม พอดีอันนี้ผมไม่ได้เปิดการทัชสกรีนเนาะ มันก็เลยไม่เห็น นะครับผม รูปข้างล่างตรงนี้ครับ เห็นไหมมันจะมีขึ้นมาอยู่ อ่านี่ที่ผมแตะอยู่นี่ เห็นไหม กดเข้าไปเลยครับผม ครั้งแรก อ๋อพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บ อ่า เรามี ไอ ดี เรามี User อยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่ง User ของเราเนี่ยมันจะผูกกับ Google ด้วย นะครับผม อ่ะ ทีนี้เราก็ sign up เข้าไป อันนี้ผมขออนุญาตเนาะ เป็นของผม อันนี้เป็นของผมเองนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมใช้งานอยู่ อ่า ก็จะเข้ามาในกระเป๋าของเพื่อนๆเนาะที่เพื่อนๆสมัครไว้ อันนี้ก็คือการใช้งานนะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆกับในนั้นเลย ในตัว อ่ ในตัวกับเวลาเราใช้ในคอมอะเนาะคล้ายๆกันแต่แค่มันเป็นขนาดย่อลงนะครับ การใช้งานสมมุติอันนี้เป็นของตัวโปรนะ อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำเป็นตัวโปรแล้วกัน เนื่องจากว่าของผมเนี่ยผมซื้อตัวโปรไป อันนี้ก็คือปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ที่จริงผมสามารถอ่าเขาเรียกอะไรนะ สามารถโยกตัวเหรียญเนี่ยเข้าเข้าไปในกระเป๋าของผมได้แล้วนะ เพราะปัจจุบันนี้คือผมมี หนึ่งพัน อ่าห้าสิบเก้า ซาโตชินะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการอ่าถอนตัวตัวเหรียญของเรานะครับ เข้าไปใน Bitkub อย่างเงี้ยถ้าเรามีกระเป๋า Bitkub อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าปัจจุบันคือผมก็ใช้ในตัวของ Bitkub อยู่อ่ะโอเค มันก็สามารถดูเหมือนในคอมได้เลยนะ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของมันเนี่ยก็คือตัวของตัวนี้ครับ มันจะกดอ่ะสมมุติว่าเรากดให้มันขุดเนี่ย ตรงปุ่มสีฟ้าเนี่ยครับอ่ะปุ่มสีฟ้าตัวเนี้ยนะครับผม ถ้าเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีระยะเวลาการขุดอยู่ที่สามชั่วโมงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูอ่ะดูนี่นะ เห็นไหม มันก็จะขุดให้เราสามชั่วโมง ซึ่งสามชั่วโมงเนี้ย ตอนนี้ดีตรงที่ว่าเราสามารถย่อแอปไปก็ได้นะ ย่อไปหน้าแรกเลย แล้วก็ทิ้งไว้ สามชั่วโมงเราค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมเคยไปเห็นในช่องอื่นๆเนี่ย มีเพื่อนๆคอมเมนต์ว่ามันจะมีแจ้งเตือนด้วยนะ แต่อันนี้คือผมบอกเลยว่าผมก็หาไม่เจอเหมือนกันว่า ถ้าหากว่าผ่านสามชั่วโมงแล้วมันจะแจ้งเตือนยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าผมปัจจุบันผมก็ใช้อยู่ แล้วก็ผมก็ไม่เห็นมันแจ้งเตือนนะ ผมต้องกดเข้ามาดูเอง อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องทำยังไง เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าหาได้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับผม อ่ามันก็จะประมาณนี้ ซึ่งกำลังขุดนะครับผม ของผมในตัวนี้มันก็จะคูณ น่าจะคูณหนึ่งอยู่นะครับผม ก็เวลาขุดของผมมันก็จะเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม เวลาในการขุด อ่ะผมก็เลยจะนิยมในการขุดในตัวอ่าในตัวมือถือของผมมากกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเร็ว <laughs> เร็วกว่าโน้ตบุ๊กที่ใช้อยู่ เพราะโน้ตบุ๊กที่จริงก็อยู่ประมาณอ่าหกเจ็ดร้อย แล้วก็ตรงด้านขวาเนี่ยครับ ตรงที่เป็นคูณหนึ่งเนี่ย เราสามารถแตะเข้าไปได้นะ มันจะเป็นเกี่ยวกับ Cloud Boost ครับผม ก็คือเหมือนซื้อ boost ในการขุดเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ อ่า มันก็จะมีบอกราคาตาม rate อย่างนี้นะ สมมติว่าเป็น boost คูณสองก็อยู่ที่เดือนละหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับผม อ่า ต่อเดือน อ่า ถ้าเป็นคูณห้าก็อยู่ห้าร้อยห้าสิบ บาท คูณสิบก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท สิบคูณสิบห้าก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้สำหรับหนึ่งเดือนเนาะ อ่า สำหรับสามเดือนมันก็จะมีหนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน หรือปีหนึ่ง หนึ่งปีมันก็จะได้ลดด้วยส่วนลด อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดครึ่งราคาเนาะ อ่า มันก็จะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสอง บาท ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าหากว่ามาคิดเป็นราคารวมอะครับ มันก็จะอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทสำหรับ สิบสอง เดือน กำลังขุดมันก็จะทวีคูณเพิ่มขึ้นนะครับ จากของผมเนี่ยแค่คูณหนึ่งมันก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ทีเนี้ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นมือใหม่เพิ่งเข้ามาว่าจะลงทุนทีเดียวตุ้มเลยนะครับผมในส่วนนี้ นะฮะ ทีนี้ก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ Cloud Boost ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของเพื่อนๆแล้วกันเนาะว่าเราสนใจหรือว่าเรามีเวลาในการปล่อยมันมากแค่ไหนนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นในกรณีของ Cloud Boost เนี่ยผมยังไม่รู้เลย ผมยังไม่ไม่ทราบแล้วกันเนาะว่า ถ้าหากว่าผมซื้อ Cloud Boost มาแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะต้องเข้ามากดเองแบบทุกๆสามชั่วโมงหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่รู้เพราะผมยังไม่เคยใช้เหมือนกัน ปัจจุบันผมก็แค่ซื้อตัวแอปนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ประมาณ แปดสิบ บาทเท่านั้นเอง ซื้อแล้วก็ผมก็คิดไปแล้วแหละว่า โอเค จากการใช้งานนะครับ ประมาณ สิบ วันผมจะถอนได้นะครับผม อันนี้ผมใช้มาประมาณ สิบ วัน ก็คือกด กดในช่วงที่แบบว่าผมคิด ผมนึกออก ผมก็จะมากดเข้ามากดนะครับ ทิ้งไว้ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ ผมก็ไปอ่านอาจจะไปดู YouTube อาจจะไปทำอ่านั่งเล่นเฟซนอนเล่นเฟซอะไรก็ว่าไป นั่งเล่นเกม อย่างเงี้ยครับ ก็กดไว้แล้วก็ทิ้งไว้ พอถึงเวลาเรานึกออกอาจจะแบบว่าถึงสามชั่วโมงแล้วเนาะ มันไม่ได้มีแจ้งเตือนนะนะสำหรับผม อ่ะสามชั่วโมงผมกดเข้ามาในแอปครั้งหนึ่งนะครับผม เท่านั้นเอง นะ แล้วก็มากด อ่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ อันนี้ก็คือพันหนึ่งพันห้าสิบเก้าเนาะ จาก อ่า สอง สองวันที่แล้วเนาะ ประมาณแปดร้อย แปดร้อยกว่าๆนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยเนาะ ที่ในคลิปแรกนะครับ มีผลการตอบรับเนาะ ขอบคุณมากๆเลย ปัจจุบันก็ยอดวิวอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า แล้ว แล้วก็มี ยี่สิบสี่ คนแล้วครับ ที่เข้ามาร่วมเป็น อ่า เขาเรียกอะไรดีล่ะ มาเป็น network กับผมนะครับ ตรง mining เนาะ นี่คือสิ่งที่ผมได้จากเพื่อนๆนะ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ อ่า ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้คือจากเพื่อนๆนะ ที่ อ่า ยี่สิบ กว่าคนเนี่ย ที่เข้ามากับผมอะครับ มีการกดจากลิงก์ของผมไปเนี่ย อ่า ประมาณ สอง คนนะครับผม เปิดกดจากลิงก์ตัวนี้ไปอะครับ ก็คือ สอง คน แล้วก็อีก อ่า เขาเรียกอะไรนะ อีก ยี่สิบ กว่าคนเนี่ย อีกประมาณ ยี่สิบสอง คนเนี่ย ก็คือกดจากลิงก์ของเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับ ที่ผมเห็นมานะ อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช่หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็คือตอนนี้เอาง่ายๆเลย ตั้งแต่วันที่ผมทำคลิปไปใช่ไหมครับ สาม วันที่แล้ว จนถึงวันนี้นะครับผม ผมได้จากเพื่อนๆมาก็คือ สิบหก ซาโตชินะ จากเพื่อนๆ อันนี้ผมบอกกันตรงๆเลยเนาะ อยาก <laughs> อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเออมันได้อย่างนี้ด้วยจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือลิงก์อ่ะผมมีสองอัน ผมมี ซี บี ซี บี Click อีกอันหนึ่ง แต่ว่าผมอันนี้ผมยังไม่ได้ทำ ผมกำลังศึกษาอยู่ว่าเออมันเป็นเกี่ยวกับยังไง อะไรยังไงอะไรเงี้ย เนาะ กับอีกอันนึงก็คือตัว My Link อันแรกนะครับ เป็น First Link เนี่ย อ่า เป็น My First Link ของผมเนี่ย อันนี้ก็คือที่เพื่อนๆกดกันเข้าไปสมัครกันเข้ามาเนาะ ผ่านตัวลิงก์ของผมที่ผมจะมีการแปะไว้ใต้ อ่า ตัว description ให้นะครับ ประมาณนี้เท่านั้นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแดชบอร์ดที่ผมมีเนาะ ก็จะมีหลายๆอันเนาะ จะมีพวก Dogecoin พวก อ่า Dogecoin ที่ผมไปหา อ่า ที่ผมไปเจอมานะครับ ผมก็มีแดชบอร์ดของอันอื่นด้วยนะครับ เรากลับไปอันแรกกัน ไปหน้าตัว CryptoTab ของเรากันนะครับ ประมาณนี้เท่านั้นเองการใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดทิ้งไว้แล้วก็ไปใช้งานโทรศัพท์มือถือได้อย่างอื่นได้เลย นะครับ ในกรณีที่บอกว่าเพื่อนๆไม่ได้อยู่หน้าคอม ถ้าหากว่ามีแอปตัวนี้อยู่ในมือถือครับ เพื่อนๆก็ใช้งานได้เลย แต่ถ้าหากว่าเป็นในกรณีของตัวฟรีนะครับ ตัวฟรีจะไม่ได้เป็นกดแบบนี้นะ แล้วก็ขุด สาม ชั่วโมง ตัวฟรีมันสามารถเลื่อนได้เลยครับ เหมือนในตอนที่เราใช้ใน ในคอมเลย นะ ในตัว เบราว์เซอร์ของเราที่ใช้ในคอมพิวเตอร์เลย ก็คือสามารถเลือกว่าเราจะใช้กำลังขุดเท่าไหร่ได้ อ่า ทีนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า พลังเขาเรียกอะไรนะ ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของเพื่อนๆด้วย ว่าแบบเออมันใหม่แค่ไหน ทรัพยากรของเครื่องเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันเออรองรับมากแค่ไหนในการขุดนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยเนาะว่าเออแต่ละเครื่องเนี่ยมันขุดไม่เท่ากัน นะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการขุดเนาะ ก็โอเค ในส่วนท้ายของวิดีโอแล้วกันนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวอ่า CryptoTab แล้วกันเนาะ ในตัวที่ผมฝากลิงก์ไว้สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่กดเข้ามาดูนะ แล้วก็คนที่เคยดูของผมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่เข้ามากดลิงก์ของผมและสมัครกัน นะ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นการสอนสำหรับการถอนนะครับผม ถอนสำหรับ อถอนตัว Bitcoin ของเราเข้าไปไว้ใน กระเป๋าของ CryptoTab นะครับ เอ้ยขออภัยครับ เข้าไปไว้ในตัวของกระเป๋าของ Bitkub แล้วกันเนาะ จะได้แบบเผื่อเพื่อนๆแบบว่าอาจจะได้ดูว่าแบบอืม อาจจะได้รู้ด้วยเนาะเกี่ยวกับว่าอ่าเราถอนยังไง เราโยกเงินเราเราโยกอ่า Bitcoin ของเราเนี่ยไปยังไงด้วย นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรนะครับผม เดี๋ยวโอเค ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ เพจของผมไว้แล้วกันเนาะ อ่าเพื่อนๆสามารถ inbox เข้ามาถามได้นะครับเอ่อถ้าไม่ไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเพจเพจของผมเป็นเพจเกี่ยวกับเกมหรืออะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้คือผม เอ่อผมแทบไม่ได้ทำใน YouTube เลยนะครับแล้วก็ผมทำอ่าเหมือน cast เกมอะไรก่อนหน้านี้ด้วยนะครับปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่เดี๋ยวล่าเดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยที่คิดอยู่ก็คืออาจจะทำ Cookie Run เนาะ ที่บอกว่าช่วงนี้กระแสมันค่อนข้างจะดีแล้วก็ตัวผมเองก็ติดมากด้วยแต่ก็ยังเก็บข้อมูลยังหาข้อมูลอยู่นะครับก็เดี๋ยวไว้เอ่อสำหรับโอกาสหน้าแล้วกันเนาะส่วนตัวไอ้ honeygain นะครับมันน่าจะอ่านอย่างนี้เนาะ honeygain เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้มาดูผลประกอบการเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ผ่านตัวของผมเองอ่ะที่จริงโอเคถ้างั้นผมขออนุญาตแล้วกันเนาะที่จริงคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆอ่า ขออนุญาตเนาะ honeygain โอเคมันจะเป็นแอปพลิเคชันอย่างนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ อ่าที่อยู่ข้างบนโทรศัพท์เนี่ยอ่าเห็นไหม อันนี้คือ honeygain นะครับ อ่าน่าจะนั้นตัวตัวของมันเองไม่ได้มีให้ download ใน Play Store นะเพื่อนๆจะต้องโหลดเป็น เอ พี เค แล้วมาติดตั้งนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะอันนี้คือผลประกอบการตั้งแต่ครั้งเมื่อวานที่ผมทำให้เพื่อนๆดูเนาะอ่ะมันจะมีเห็นไหมเนี่ย Win Credit Daily นะครับผมสำหรับเอาไว้กดอันนี้ก็จะเป็นเครดิตฟรีของแต่ในทุกๆวันให้เราเข้ามากดนะครับผม อ่ะ อย่างวันนี้ผมจะได้ อ่า วันนี้โชคดีได้หนึ่งร้อยเครดิตนะครับ นี่คือน่าจะเยอะสุดแล้วที่ผมเคยได้นะ ก็เนี่ยนี่คือการใช้งานประมาณนี้นะครับผม ก็โอเคกด add เข้าไป เท่านั้นเอง อ่ะ ปัจจุบันที่มีทั้งหมดก็คือ หกพันสองร้อยเจ็ด นะครับผม จุดหนึ่งเจ็ด นะ ก็คิดง่ายๆครับเพื่อนๆ ปัจจุบันเนี่ย payout ของผมเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องให้ได้ ยี่สิบ เหรียญ ถ้าตีแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมีอยู่ก็คือ หก เหรียญแล้ว เราดูหลักพันก็ได้เนาะ สรุปคือเราต้องให้ได้ สองหมื่น นะครับผม ในการขุด ในการ เอาไม่ใช่สิ ในการขุดสิ ในการที่แบบว่า อ่า เราจะถอนเป็น ยี่สิบ เหรียญออกไปนะครับ อ่ะ อันนี้คือผมใช้ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู ก็ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะเพื่อนๆ จนถึงตอนนี้ นี่คือวันที่สิบสามแล้ว อ่า นี่คือสิ่งที่ผมได้นะครับ แล้วก็ อ่า ในลิงก์ที่ผมแปะไป อ่า นี่ก็คือมี อ่า ผมไม่แน่ใจว่า <laughs> ว่าเป็นชื่ออะไรแล้วกันเนาะ พอดีว่ามันเป็นเครื่องหมายดอกจันปิดชื่อไว้นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนๆที่กด invite เข้ามานะครับผม ก็คือสมัครตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่า หนึ่งเลยก็คือตัว honeygain เนี่ย ตัวนี้ก็คือมันเป็น passive income เนาะ แค่เปิด อ่ะ แค่เราสมัครแอป แล้วเปิดไอแอปนี้ใช่ไหมครับ เราเปิดให้มันอยู่ในพื้นหลังไว้ ไม่จำเป็นจะต้องกดเข้ามาใช้งานนะ เพื่อนๆก็แค่โหลดแอปมาแล้วก็ติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จเนี่ย เพื่อนๆก็แค่ล็อกอินเข้าไป เท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ พอล็อกอินเข้าไปเสร็จใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ อ่ะ เต็มที่เลย เพื่อนๆก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผม แค่นั้นเอง เพื่อนๆก็ไปใช้อินเทอร์เน็ตได้เหมือนเดิม ทำอะไรได้เหมือนเดิมเลยครับ อันนี้จะง่ายกว่าตัว CryptoTab อีก เพราะว่า CryptoTab ต้องเข้ามากด แล้วได้เป็น Bitcoin ใช่ไหมครับ อ่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเราได้เป็นเงินเหรียญ ซึ่งเพื่อนๆต้อง อ่า ต้อง ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า เพื่อนๆต้องมี PayPal ด้วยนะ ตรงส่วนนี้ เออ เพราะว่าเงินตรงนี้ครับ มันจะจ่ายออกไปที่ PayPal แล้วเพื่อนๆค่อยเอา PayPal เนี่ย โยง อ่า โอนเข้าไปในบัญชีเพื่อนๆอีกทีหนึ่งเนาะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่ผมแนะนำไปในคลิปที่แล้วเนาะ ก็คือมี สาม เครื่องที่ผมใช้งานนะครับ ก็คือมีโน้ตบุ๊ก มีโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ที่ผมใช้งานอยู่ อันตรงกลางเนาะ แล้วก็ของคุณแม่ อ่ะ ก็คืออันบนสุดนะครับ เป็นตัวรีโมทที่ใช้อยู่ เห็นไหมมันยัง activate อยู่ คือต่อให้เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้มันก็จะ activate อ่ะ ก็คือตอนนี้ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยก็มีความจำทั้งหมดก็คือ สาม กิกแล้วที่ผมที่เข้ามาในตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนาะ แล้วก็ ASUS ก็มี สาม กิก อ่ะ สาม กิกกว่าแล้วที่เข้ามาของคุณแม่ผมก็ประมาณ สอง สอง กิกกว่าๆแล้ว อ่ะ สอง กิกเกือบ สองจุดสี่ กิกแล้วเนาะที่ใช้งานเนี่ยเงินมันก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อนๆ แค่แค่เปิดแอปขึ้นมานะครับ สมัครเข้ามา เดี๋ยวลิงก์อะไรเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผม มีปัญหาตรงไหนต้องการอะไรเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาในเพจได้เลยนะ หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็ในส่วนนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะที่ให้การสนใจในตัวคลิปวิดีโอนะครับ ผมเป็นมือใหม่ที่ทำวิดีโอขึ้นมาเนาะ ในส่วนนี้ก็ดีใจมากๆเลยที่แบบว่ามันยังมีคนเข้ามาดูในคลิปของเรา แล้วก็มีคนที่แบบว่าอยากจะทำงาน อยากจะหาเงินออนไลน์ไปกับเราด้วยนะ ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้อ่ามีตัวแอปอะไรใหม่ๆ หรือว่าจะมีเว็บใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ ผมต้องบอกนะว่าผมไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับ short link นะ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลย short link อ่ะเป็นอะไรที่ได้เงินง่ายนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นการกดโฆษณา มันเป็นการคลิก แล้วก็เสี่ยงกับไวรัสด้วยบางครั้งนะครับ เอ่อ ต่อให้เรามีไอ้ เอ บี Block ก็ผมไม่แน่ใจอ่ะ ไอ้ เอ ดี Block ใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันจะอยู่ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าปัจจุบันก็คือมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับสองแอปนี้เนาะ ก็ CryptoTab ผมแนะนำแล้วกันว่าลองดูครับผม อันนี้เสียไป แปดสิบ บาท แต่ถ้าคิดดีๆก็ อืม กลมๆก็ แปดสิบ วันนะเพื่อนๆ เราถึงจะได้ทุนคืนจากการใช้ตัวนี้ครับที่ผมซื้อไปเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องมีเวลามากดมันด้วยให้มันขุให้มันแบบ อ่า ได้ขุดนะครับ เพราะว่าในมือ เอาจริงๆ คือในมือถือผมแทบไม่ได้แตะเลยนะ เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าในคอมพิวเตอร์ผมไม่ค่อยได้กดเข้าไปเลย เอาจริงๆ ผมจะกดแต่ในมือถือเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ มันมี boost คูณหนึ่งอยู่ของผม มันก็เลยเร็วขึ้น ทีเนี้ยพอแล้วมันก็ขุดได้เร็วกว่าคอมผมประมาณหนึ่งเท่าเลยนะครับ ผมก็เลยมาขุดในนี้มากกว่า แล้วมันก็สะดวกตรงที่ว่าแบบเออมันในมือถืออะแค่กดเข้ามาดูเท่านั้นเอง เว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้เรายังใช้เปิดอย่างอื่นได้อีกนะ อย่างโอเค อย่างที่อันที่สามอย่างเงี้ย ผมก็ล็อกอินตัวฟรีอ่า Bitcoin ด้วยนะครับ ไอที่ผมแปะไว้อันแรกด้วยที่มันเป็นเกี่ยวกับ Bitcoin ฟรีอะครับ ทุกๆหนึ่งชั่วโมง อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ย้อนกลับ <laughs> พอดีกดโฆษณา อ่าเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถมากดในนี้ได้นะ ไอตัวนี้ recap ผมผมมันไม่รู้ลิงก์เป็นอะไร ถ้าสมมุติว่าเวลามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆกดไปที่อ่า Pay without Gacha นะ กดไปที่ตัวบนก็ได้ <coughs> โอเค ขออภัยด้วยครับ อ่า กดไปที่กาชาข้างบนนะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็เลื่อนลงมา เราสามารถหมุนหมุนกับตัวนี้ก็ได้นะ ถ้าหากว่าสมมติว่าเรากดตัว อ่า ข้างล่างไม่ได้นะครับ มันจะเหมือนในคอมพิวเตอร์เลย เนาะ เราก็ตั้งเวลาเป็นนาฬิกาของเราก็ได้ครับ แล้วก็มากด อันนี้ก็กดไป วันนี้ผมจะได้ <laughs> สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ <laughs> มันก็จะได้แค่สาม อ่า สามซาโตชิเท่านั้นเองเพื่อนๆ ประมาณนั้นนะครับ ปัจจุบันที่ผมมีอยู่ก็คือ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ซาโตชินะ ก็คือขวาบนข้างล่าง เอ้ย ขออภัยครับ <laughs> ขวาบน เห็นไหมครับ เออ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ซาโตชิเนาะ ก็สะสมไปเรื่อยๆเพื่อนๆ อันนี้ผมจำ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกด withdraw เนาะ อ่ะ มาดูกัน อันนี้ก็จะมีแบบเป็น อ่า ออโต้ นะครับเพื่อนๆ แบบเป็น slow อย่างเงี้ยครับ อ่า ที่สามารถใช้ได้ อย่างอันนี้ก็คือคิดง่ายๆครับ มันบอกว่าถอนขั้นต่ำคือสาม สามพัน ซาโตชิ นะเพื่อนๆสำหรับ auto แต่ผมขอดูเป็น slow สิ ถ้าหากว่าเป็น slow นะครับ การ การถอนเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง <coughs> โอ้ ขอไปครับ สมมติว่า withdraw all นะ ผมมีอยู่ อ๋อ โอเคเพื่อนๆ เอ่อ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ จากที่ดูก็คือแบบมันต้อง โอ้โห สี่พัน เลยเหรอ อืม ในตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยผมไม่อยากให้มองว่าแบบเพื่อนๆจะต้องแบบรีบถอนมันออกมา ต้องรีบใช้มันออกมานะเพื่อนๆ มันเป็นคลิป อ่า มันเป็นตัวฟรีอะ สำหรับหนึ่งชั่วโมงอะ เพื่อนๆค่อยๆมากดก็ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตศึกษาเกี่ยวกับตัว withdraw ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลอะไรยังไง เดี๋ยวผมมาสอนอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้คือผมบอกเลยนะว่ากว่าจะถอนได้อะมันนานนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆมานั่ง อ่ะ ชั่วโมงนึงนึกออกก็มาหมุน แต่ถ้านึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันก็ได้น้อย แต่มันมีโอกาสที่จะแบบได้แบบเป็น เอ่อ มันก็ มันก็เป็นเสี่ยงโชคนิดนึงนะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆกดได้ เก้าพันเก้าร้อยแปด ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเงี้ย เออ เพื่อนๆก็จะได้แบบ เอ่อ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่ ซาโตชิเลยนะ หรือว่าเอา เอาง่ายๆอ่ะ ผมเคยมีโอกาสได้ไอ้เกิน เก้าพัน ผมได้ประมาณอยู่ เก้าพันเก้าร้อย เท่าไหร่เนี่ยแหละ เออ ผมได้อยู่ประมาณ สี่สิบสอง อ่ะ ไออันบรรทัดที่สองอ่ะ ผมเคยได้อยู่สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ ตอนนี้ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับผม ต้องขออภัยที่รบกวนเวลาเพื่อนๆมาด้วยเนาะ ที่จริงจะแนะนำแค่ CryptoTab เท่านั้นเอง แต่กลับไปตัวอื่นด้วย <laughs> นะครับ ผมกลัวเพื่อนๆไม่เข้าใจเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยว อ่า ลิงก์การสมัครอะไรเงี้ยครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาในตัวลิงก์ได้ การที่เพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์ของผมก็เพื่อนๆก็จะมาเป็นเหมือน network ของผมนะครับผม ผมก็จะได้แบบ อ่ะ พูดตรงๆเนาะว่าผมก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการขุดของเพื่อนๆด้วย อ่า ไม่ได้เยอะครับ แต่ว่าก็มันถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่แบบว่า เออ แบบผมหามาให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะ ไม่ได้มี donate นะครับผม การที่เพื่อนๆแค่กดเข้ามาดูเนี่ย ผมก็ดีใจมากๆแล้ว ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากหาเงินด้วยกันอย่างเงี้ย ก็กดเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ มีอะไรมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย สอบถามกันได้เนาะ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ ถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆ หรือว่าผมมีวิธีใหม่ๆในการหาเงินออนไลน์อีก เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาดูวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ ที่จริงก็ เอ่อ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ ถ้าหากว่าผมมีอะไรอัปเดตอย่างเงี้ย ผม ผมคิดว่าผมจะลงเป็นในชุมชนอย่างเงี้ยครับ เป็นรูปเป็นอะไรพวกนี้เนาะ บางทีแบบเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่ได้กด Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้นะครับผม กระดิ่งนี้เอาไว้สำหรับถ้าหากว่าผมมีคลิปใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ มันจะมีแจ้งเตือน อ่า ไปที่ อ่า รูปกระดิ่งของเพื่อนๆเนาะ ถ้าหากว่าเป็นในคอมก็จะอยู่ขวาบนนะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม